สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปูผ่องย่าพา family นะคะ มาดูย่าพาเย็บกระติบข้าว
โอ้ย ขี้ร้ายทีเดียว ขี้ร้ายก็อย่าเด้
ขี้ร้ายตัวเฮ็ดขี้ร้ายเนาะ เบิ่งย่าพาใส่เสื้อกลับด้าน พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เมื่อยนำ
เปลี่ยนสองเทื่อแล้ว
เปลี่ยนสองเทื่อแล้วยังผิดอยู่ โอ้
มันหัดคอหั่นดอก
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ฮัดคอก็ได้ ฮู้อยู่ว่าฮัดคอก็เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนอยู่ ต่อไปก่อน ปลาบ่ได้ นี่ไปให้อันเขาใส่นะ
เย็บไปใส่
ไปให้เขา
จำปาดงบ่
เขาก็จะรู้แหละ
อ๋อ กระติบข้าวอยู่จำปาดงทะลุแล้วนะคะ ย่าพาบอก
เย็บไปให้
พังหมดแล้วนะคะ
ย่าดิ เจ็บมือ
ย่าพาก็เลยสิเย็บไปให้นะคะ ให้ใส่กินเนาะ อยู่จำปาดง แล้ว ครัวกลางนะคะ
ได้ก็ได้
มื้ออื่นก็ได้เอาไปแล้วสิเนี่ย พรุ่งนี้ก็ได้ถือเอาไปให้เลยนี่ เนาะ
เออ
สีเขียวสดใสขนาดเลย
เออ
มันคืออันเรืองแสงเนี่ยบัดนี้ เบะ สีมันคือเรืองแสงเนี่ย
จักแล้ว
กงเวียน
ที่เขาไล่นะ ก็จะว่าเอาสีนี่เกี่ยว เอามันดำอมทุมมาทันเปลี่ยน
อันดับแรกเปลี่ยนเสื้อก่อนจ้ะ
โอ๊ย <laughs> ก็จะถ่ายยังไม่เหย
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ
โอ้ ที่มันเห็ดหลาย
ใส่ถูกด้านแล้วนะ ตอนนี้
ตาบ่ดี
โอ้ หูเจ้าของมาใส่ผิดก็ยังให้มันหัดคออยู่นั่นเนาะ เงิดหลาย
หัดอยู่นี่ตัวมันเปลี่ยนสองเทื่อยังบ่
เปลี่ยนแล้วก็บ่ถืกอีก
นุ่งพอถ่าอาบน้ำเปลี่ยน
มื้อนี้ไปไสเนี่ย มื้อนี้ได้เวียกหยังแน่จ้า
บ่ได้จักตอก
วันนี้อยู่บ้านค่ะ
เออ
ตากล้องกับ
จักตอก
เพิ่งมาจากที่ทำงานเด้อค่ะ
เฮ็ดน้ำจิ้มอันนี้ล่ะ
ภารกิจเยอะนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ พรุ่งนี้เราถึงจะไปจำปาดงนะคะ แต่ช่วงเช้าเราจะไปทำบุญทอดผ้าป่าก่อน ทอดผ้าป่าอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ผ้าป่า เอาซองไปส่งมันกัน สายๆ เราก็จะไปจำปาดงกันนะคะ เอากระติบข้าวไปให้อันครัวกลาง ได้ไปอยู่บ่อันจันทร์ถึงศุกร์เมื่อกี้นี่ ได้ไปจำปาดงอยู่บ่เบะ
บ่
บ่ได้ไปเลยเนาะ
บ่ไปแล้ว มีผู้พาไปเนาะ บ่ได้ไป
บ่ซ้อนนั่น
ลูกหลาน
มอเตอร์ไซค์อันปู่พ่องไป
บ่ ย่านตก
ย่านตก เพิ่นบ่ไปส่งน้ำมนต์น่ะ
เออ ส่งหลาน หลานกับฟ้าว เอาไปหับได้มาไปเลย ไอ้ว่าจะเลิกได้เดียวได้อยู่
เพิ่นบ่ถ่ายอันพ่อเพิ่นมาหับเลยว่าติ
บ่
ให้ปู่พองไปส่งเลย
เออ
ให้ผู้แว่นมอไซค์ไปส่งเลย
บัดนี้ไป ซุมนี้ออกวิทย์ทางนั้นมาแล้ว อย่าไปหาอ้ายก่อนเนาะ โคกลักกะแตะคันนี้ละซื้อมา
ไปรับพี่โอมอยู่วานอนแล้วก็มารับน้ำมนต์
เพิ่นเอาโคกไปลงไปเฮ็ดกินนะ
อิหยังก็เบะ
โคก โคก
โคกไผ
โคกภาษาเนาะ อันนี้เพิ่นซื้อมาแทน
โคกแตกบ่
โคกแตก มื้องานลูกเสือเพิ่น
โอ้
<laughs> เอ๊ะ จะอยากหัวเด้
น้ำมนต์ยืมครกภาษาไปทำกับข้าวที่โรงเรียนนะคะ จับกลุ่มเฮ็ดแนวกินน่ะบ่ คือสมัยตัวเฮาเรียนน่ะล่ะ เออ เฮ็ดครกทะลุว่าติ
เออ ครกรถแตกว่าซั่น ได้ซื้อมาให้ภาษาว่าซั่น
ผู้ใดเอาวาง ยังบ่ได้เอาขึ้นไปอยู่
ยัง
ผู้ใดซื้อมา
ไอ้น้ำมนต์เลย
โอ้ น้ำมนต์
เอามา
ซื้อครกเองเนี่ย ไปดูก่อนนะคะ ครก
เอาครกเพิ่นไปตำรถแตกว่าซั่น บ่ทันได้เห็นทุนนี้ได้
นี่นะคะ ครกนะคะ ครกน้ำมนต์นะคะ
เออ น้ำมนต์เพิ่นเอาไป
น้ำมนต์ซื้อมาแทนอันภาษาเด้อค่ะ โอ้ ได้การงามขนาดครกหน่วยนี่ มีความรับผิดชอบขนาดเลยค่ะ เบิ่งเนี่ย เฮ็ดของอันภาษาแตกก็ไปซื้อมาแทน แต่ยังไม่ได้เอาขึ้นไปส่งเลย เดี๋ยวเพิ่นผ่านมาจังเอิ้นให้เพิ่นเอาไป จังเรียกภาษาลุงเสือ
เมื่อวานนี้ว่า
เพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี่บ่
เออ เห็นเพิ่นหิ้วตุโซตุโซนี่ อีเบียว่า โอ้ย เฮียนครับ นี่เป็นหยัง เป็นบ่าวแหละหั่น เพิ่นก็งวกหน้าเพิ่น ขี่รถเครื่องเพิ่นว่า
จักหน่อยก็หัดขับได้ ขี่ในบริเวณนั้นเจ้าของไง อายุยังไม่ถึงไม่ได้ให้ขี่เข้าในเมืองอยู่แล้ว อายุเขาเจ้ายังบ่ได้ แล้วจักหน่วยแล้วติบข้าวนะ
นี่ไหนนี่
แล้วเหรอบ่
เออ
เดี๋ยวไปเอามาโซ่ก่อนนะ
ไปเอามาโซ่ เจ็บมือกับนี่จังว่าลำบาก
เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
ติบข้าวย่าพาแล้วล่ะเด้อค่ะเด้อ จะมี FC ที่จองนะคะ FC ย่าพาจองผ่านไลน์แอดแหม่มอยู่สามสี่ท่านนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ เดี๋ยวจะทักไปถามอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ายังสนใจอยู่ไหมคะ ว่ายังสนใจอยู่หรือเปล่า นี่นะคะ เสร็จแล้วหลายเดือนมาก สวยงาม
กุมเฮ็ดอยู่ 2 อาทิตย์ เป็นบาปอีหลีเลย มันบ่เห็นหงมันเฮ็ดจ้ะ
อันย้อมเอียงก็นี่
ย้อมเปลือกประดู่
เปลือกดู่นะคะ เปลือกไม้ดู่นะคะ
เปลือกดู่บ่แม่นสีเคมี
บ่ เดี๋ยวแอดแหม่มสิทักไปทางไลน์เด้อค่ะเด้อ คนที่จองไว้นะคะ
บ่มีสีเคมีดอก
ตามคิวนะคะ
บ่ติดมือติดตีน
บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดทาได้ก็สิได้เนาะค่ะ แต่ถ้าใครเปลี่ยนใจแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็ขายให้คนใหม่นะคะ
หยิบไปเรื่อยๆ บัดนี้
เคี่ยวหมากละบาดนี่ แอดมิน
เออ
โอ้ย บ่แม่นแอดมิน นางเอกซ่อง ใช้เวลาเฮ็ดอยู่จักเดือนบุนี่จังได้ส่ำเนี่ยค่ะพี่น้อง
โพดอีหลีเด้
มันใช้เวลานานเนาะ
มันบ่เห็นหง
ตามภาษายายพาล่ะ
ยังที่มันไล่
เฒ่าแล้ว
เขาเจ้าต้องการอยู่บ่รุ่นนี้ เอาให้เขาเจ้าเบิ่งนี่แหละ
ใหญ่โพด
อันละ
เฮ็ดให้ลุงพลก่อน
ยังอยู่แปดหน่วย
อ้าว เฮ็ดให้ลุงพลจักหน่วยนี่จะเอาไปส่งเพิ่น
หน่วยเดียว
หน่วยเดียวนี่เนาะ หน่วยใหญ่เนาะ
ที่ขาวเพิ่น
เป็นครัวกลางนะคะ เอาไปให้ครัวกลางนะคะ จำปาดง
แต่มันโคก็สั่ง ติ๊บขาวๆ เขาเจ้าบ่เขาไล่
แล้วแต่คนมัก บางคนก็มักสี บางคนก็มักบ่สี เพิ่งบ่ได้สิเฮ็ดแบบบ่สีบัดนี้
เอ้า ก็มีแหล้ว
มีบ่แบบไม้ธรรมชาติ เหลือจักใกล้สิเย็บแล้วบ่
ก็หยิบไปเรื่อยๆ ยังว่า
เย็บจักหน่วยแล้ว
นี่ละ เขาก็หยิบสอง
ก็จะเริ่มเย็บเนาะ อ๋อ
อันนั้นก็สิตัดตู้
มีสานไว้แล้ว แต่ยังบ่ได้เย็บ เออ โอเค
บ้านนี้เย็บ อันนี้ก็เฮาก็แล้วบ้านนี้ม่วนนี่ ที่ขาวๆ ไว้
นี่คือรายได้อีกทางหนึ่งของแม่นะคะ นอกจากเงินเดือนแล้วเนาะ เรามีเงินเดือนกินได้เดี๋ยวนี้ เดือนเท่าใดก็เดือนละ 600 นอกจากรายได้เงินเดือนเดือนละ 600 นะคะ เบี้ยยังชีพนะคะ ก็จะมีรายได้จากการสานกระติบข้าวนี่นะคะ ปีหนึ่งได้ขายอยู่ดอก จักเทื่อ สองสามเทื่อ ประมาณนั้น
สามเดือนเนาะ
ปีหนึ่งได้ขายอยู่ประมาณสองสามรอบแค่นั้นละค่ะ
คนนั้นละสาน
ป้าออนช่วยสานเนาะ เออ แต่ไม่มีใครเย็บเป็นนะคะ มีแต่แม่เย็บเป็นคนเดียว
แต่ว่า
ป้าออนน่ะซอยสานอยู่
เออ เฮ็ดตอกให้เพิ่นนะ สาน
ป้าออนช่วยสาน ที่เหลือเป็นฝีมือย่าพาทั้งหมดเลย การเย็บการอะไรนะคะ เคี่ยวหมากละบาดนี่
เคี่ยวหมากก็
โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ